March K8 นะครับ K8 ก็เป็นรุ่นที่เคยผลิตออกมานะครับ นานแล้วนะครับ นี่เป็น K8 รุ่นเก่าก็ใช้แบตเตอรี่ 18650 นะครับ ก็ตัว body จะเล็กกว่า มีหลายสีด้วยนะครับ มีสีดำสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ซื้ออยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่เยอะ แล้ว LED ก็มีให้เลือกหลายแบบด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาเป็นตัวใหม่นะครับ K8S นะครับ K8S ก็คือเป็นตัวที่ท่อแบตเตอรี่ขยายอ้วนขึ้นนะครับกว่าเดิม แล้วก็จุแบตเตอรี่ที่มีความจุมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยนะครับ สวัสดีครับ March K8S นะครับ K8S นะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉาย Everyday Carry ที่ตัวค่อนข้างใหญ่ หมายถึงดีไซน์มันดูเป็น tactical นะครับ แต่ว่าสวิตช์มันเป็นสวิตช์แบบ reverse click นะครับ ไม่ใช่ forward click เพราะฉะนั้นก็ใช้งานด้านยุทธวิธีไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่ 590 หรือไงเนี่ยแหละครับนะครับ ก็ถือว่าประมาณ 600 แล้วกันนะครับ ก็ไม่ถึงพันนะครับ เป็น budget ข้างกล่องนะครับ ตัวนี้ผมเลือกมาเป็น Luminous SST 40 นะครับ สีก็เป็นสี sand หรือสีทรายนะครับ แล้วก็แสงเป็น 5200K นะครับ หรือว่า 5200K นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นแสงอมเหลืองนะครับ กล่องก็เป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับ เป็นไฟฉาย budget ในนี้ก็จะมีอะไหล่มาให้เป็น grease นะครับ silicone lubricant grease นะครับ หรือว่าเป็นสารหล่อลื่นนะครับ แล้วก็จะมีชุดสวิตช์ยางนะครับ อยู่ข้างใน เป็นสวิตช์ยางท้ายสีเขียวนะครับ มี rubber o-ring นะครับ ให้มา 4 เส้น 5 เส้นเลยนะครับ สีแดงจะเป็นบริเวณหัว สีดำเป็นบริเวณท้าย แล้วก็จะมีชุดสวิตช์นะครับสำรองให้มาด้วย ตรงนี้จะมีเป็นเหมือนเป็นแหวนยางนะครับ เอาไว้รองแบตเตอรี่ 18650 นะครับ เป็นเหมือนเป็น magazine นะครับ ช่วยประคองไม่ให้มันเกิดเสียงดังเวลาใช้งาน แล้วก็ตัวไฟฉายนะครับ ไม่มีซองพก ไม่มีคลิปมาให้นะครับ แต่ว่าซองพกเนี่ยผมเอาซอง Phoenix PD 40 RV2 นะครับ เอามาใช้มันใส่ได้นะครับ ไซส์นี้นะ ซึ่งก็ใส่ได้ทั้ง bezel up bezel down เลยนะครับ ลองดูเนี่ยนะครับ พอดีเลย หรือว่าใครมีซองพวก TK 16 อะไรอย่างเงี้ย มี Nitecore นะครับ หรือว่าเป็นรุ่นที่ด้านข้างเป็น elastic ขยายได้นะครับ ยืดได้ก็เอามาใช้ได้นะ ผมชอบซอง Armytek มาก Armytek ซองมันขยายได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใส่อย่างเงี้ยบางทีเวลาดึงอาจจะติดนิดนึงนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ bezel up มากกว่า หรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไฟฉายขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นก็มีซองใช้งานก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ใครที่ใส่กางเกง คาโก้นะครับ กระเป๋าเยอะๆก็โอเค หรือว่ามีกระเป๋าสะพายนะครับ ใส่เป้ก็ได้นะครับ นี่เป็นไฟฉาย budget ตัวหนึ่งที่ดูดีมากนะครับ ผมชอบดีไซน์ เพราะว่ามันดูเรียบนะครับ แทนที่จะดูแบบมีลวดลายอะไรเยอะๆบนตัวเนี่ย มันกลายเป็นไฟฉายที่ดูเรียบง่ายตัวหนึ่งแล้วสี body ก็มีนอกเหนือจากสีดำก็คืออันนี้จะเป็นสีทรายนะครับ sand หรือว่าสีน้ำตาลนั่นเองนะครับ brown มันจะมีสีดำหรือเปล่า สีเทามีไหมก็เดี๋ยวต้องลองดูกันต่อไปนะครับ โครงสร้างของไฟฉายตัวนี้ก็ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยทั้งหมดนะครับ ยกเว้นบริเวณ bezel ซึ่งเป็น stainless steel นะครับ bezel ตรงนี้ก็จะเพิ่มความแข็งแรงในการใช้งานนะครับ เวลาตกกระแทกพื้นนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยบริเวณหน้าเลนส์นะครับ ก็จะถูกปกป้องด้วยแหวนสเตนเลสตัวนี้นะครับทำให้มีความทนทานและป้องกันความเสียหายจากการกระแทกการตกนะครับ ได้มากกว่าอลูมิเนียมนะครับ ที่บางทีตกกระแทกทีเดียวบุบนะครับ แล้วมันไปกดโดนเลนส์นะครับเลนส์แตก เลนส์กระจกตรงนี้เป็น temper glass นะครับ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเคลือบ anti reflect coat มาด้วย กับไฟฉายราคาประมาณ 5-600 เนี่ย ไม่ถึงพันเนี่ย แล้วเคลือบ anti reflect coat มาก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับ reflector ข้างในจะเห็นว่าเป็น orange peel reflector หรือว่าเป็นผิวส้มนั่นเองนะครับ ข้างในจะมี LED ข้างกล่องนะครับ ก็จะบอกไว้แล้วว่าเป็น Luminous นะครับ SST 40 นะครับ SST 40 ซึ่งก็จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับ Cree XML Series นะครับ แต่ว่า Cree ก็จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะให้แสงที่มีค่าความสว่างเยอะนะครับ แล้วก็ hotspot ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเข้มนะครับ ดีอยู่ ส่วน Orange Peel ก็ช่วยในเรื่องของการกระจายทำให้มี spill ที่หนาใช้งานในระยะใกล้กลางได้ดี แล้วระยะไกลออกไปก็ถือว่ายังพอใช้งานได้ด้วยนะครับ ข้าง bezel จะเห็นว่ามีร่องระบายความร้อนนะครับ ซึ่งก็ดีไซน์เป็นลักษณะกราฟิกแบบนี้สวยดี มี Hot Caution เตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับ Run Time ความสว่างนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ข้อมูลต้องไปหาใน Google ดูนะครับว่า March เนี่ยแต่ละรุ่นนะครับมี parameter ยังไงนะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นของเขาอย่างเช่นตัวนี้นะครับ รุ่น K8S นะครับ K8S นะครับ ก็จะมี LED ให้เลือกหลายแบบด้วยนะครับ จะมี Luminous มี Cree มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีรุ่นเวอร์ชัน XSP 50 ด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่มี Hotspot ใหญ่ spill หนานะครับ ซึ่งผมไม่ได้สั่งตัวนั้นมานะครับ สั่งเป็นพวกนี้ไปก่อนนะครับ ซึ่งถ้าอนาคตเป็นสีอื่นมา ผมอาจจะสั่งเป็นเวอร์ชันอื่นออกมาด้วยนะครับ ราคาก็จะต่างกันไปอีกก็คือตัวที่เป็น 50 เนี่ย หลอดใหญ่นะครับ ก็จะแพงกว่านะครับ100กว่าบาท 200 กว่าบาท อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ แต่แสงก็จะแรงกว่าด้วยนะครับ runtime อาจจะสั้นลงแต่ว่าแสงเนี่ยแรงกว่าแน่ๆนะครับ ถัดมาบริเวณ grip นะครับ ก็จะเห็นว่ามี การเขียนชื่อยี่ห้อนะครับ March แล้วก็ชื่อรุ่นเล็กมากเลยนะครับ ตรงนี้ K8S นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาจาก K8 ก่อนๆนะครับ แล้วก็จะมีร่องขวางตามยาวแบบนี้นะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ให้ดูไม่แข็งทื่อจนเกินไป แล้วก็เพิ่มพื้นที่ grip ด้วยเวลาเราจับเนี่ย มันก็จะเป็นตัวที่เป็น texture ให้เราสามารถสัมผัสได้ถึง พื้นผิวนะครับได้มากขึ้นกว่าเดิม Combat Ring ตรงนี้นะครับไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้เป็น Combat Ring จริงๆหรอกนะครับ เป็นอลูมิเนียมเป็นแหวนนะครับ มีรู 1 รูสำหรับใส่สายคล้องมือนะครับ เจาะรูมาเป็นรูแคปซูลนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ ก็ไม่ได้ออกแบบมาเป็น Combat Ring จริงๆหรอก เพราะว่ามันตัวไฟฉายมันอ้วนนะครับ มันจับท่านี้ไม่ได้ แล้วก็ ตัวไฟฉายเองไม่ได้เป็นระบบ setup เป็น forward click นะครับ เพราะฉะนั้นเปิดชั่วคราว momentary แบบยุทธวิธีมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่คลิปนี้ตรงนี้นะครับไอ้ ring ตรงนี้มันออกแบบมาเป็นตัวป้องกันการกลิ้งหรือว่า anti rolling นั่นเองนะครับ วางแล้วมันจะไม่หมุนกลิ้งนะครับ ซึ่งก็ดีนะครับกับไฟฉาย EDC ซึ่งฟังก์ชันแบบนี้นะครับ แล้วก็ท้ายก็มีสวิตช์นะครับ เป็นยางขนาดใหญ่สีดำมีขอบขึ้นมาป้องกันนะครับ หรือเรียกว่า U shape นะครับ ซึ่งขอบนี้ก็จะช่วยป้องกันสวิตช์จากการกดด้านข้างนะครับบะจากบางมุม ป้องกันการกระแทกเวลาตกกระแทกพื้นจากด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นขอบขึ้นมาบังสวิตช์ให้สวิตช์เนี่ยอยู่ข้างในสามารถที่จะวาง stand แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งก็บางคนก็ใช้งานเป็นโคมเทียน หรือว่าเป็นไฟฉายส่องไปที่เพดานให้กระจายแสงทั้งห้อง ซึ่งก็เป็นไอเดียที่ดีกับไฟฉาย utility หรือว่าเป็น general use แบบนี้นะครับ แล้วก็ท้ายก็จะมีการติดตั้ง lanyard หรือว่า strap มาแล้วนะครับ เป็นสายไนลอนสีดำปรับความกระชับได้นะครับ แล้วก็จะเป็นวิธีก็คือร้อยเข้าไปในรูเลย ไม่ได้ใช้เป็นแบบเป็นเอ็นเล็กๆร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ก็คือต้องแกะตรงนี้ก่อน แล้วก็ดึงเชือกออก แบบนี้ก็คือมันจะทนกว่านะครับ แล้วก็อยู่กับฝาท้ายแน่นหนากว่านะครับ เวลาแกะเราต้องแกะจากตรงนี้นะครับ แล้วก็รูดออกนะครับ เรามาดูข้างในกันบ้างนะครับ ไฟฉายตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่แถมมาให้นะครับ แล้วก็ผมก็ใช้แบตเตอรี่นะครับขนาด 21700 นะครับในการทดสอบในนี้เราจะเห็นว่าข้างในก็จะมีO-ring สีส้มหรือว่าสีแดงนะครับ ติดตั้งมาแล้วด้วย ซึ่งในแพ็คก็ให้มาอีกชุดหนึ่งนะครับสำรอง หัวด้านบนก็จะมีสปริงโหลดนะครับ เป็นสีทองมา แล้วก็จะเขียนว่า March นะครับ ชัดเจน ตัวนี้จะเป็นเกลียวนอกนะครับ แล้วก็ตัว body จะเป็นเกลียว ในนะครับ ซึ่งก็ สามารถที่จะใช้ grease นะครับที่เขาให้มาเนี่ยหล่อลื่นได้ เดี๋ยวผมลองใช้เลยแล้วกันเนาะ นะครับไหนๆก็มีมาแล้วนะครับ ลองดูนะครับ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น ของ March เองแหละ มันเป็นแบบแบ่งนะครับ แต่ว่าก็ดีนะ คือมีดีกว่าไม่มีอ่ะเขาให้มาฟรีนะครับ ก็หล่อลื่นไว้บ้างนะครับ บางคนเรียกจาระบีขาวนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเรียก แต่ผมก็ไม่ได้เรียกว่าจาระบีขาว มันไม่ใช่จาระบีนะ มันเป็น ซิลิโคน grease นะครับ ซึ่งก็ออกแบบมาป้องกันนะครับ ความร้อนจากการใช้งานนะครับ คือยางเนี่ยมันเจอความร้อน มันเจอความชื้นมันก็แตกนะครับ แล้วก็ป้องกันพวก ยางเนี่ยขยายตัวหรือว่าหดตัวมากกว่าปกติทำให้เราสามารถที่จะใช้งานอายุการใช้งานของมันเนี่ยนานขึ้นกว่าเดิมนะครับ แบตเตอรี่นะครับที่ผมทดลองใช้งานกับ วิดีโอนี้ก็จะเป็น Freetorch นะครับหรือ Fitorch ขนาด 21700 นะครับ เป็นความจุมิลลิแอม5,000 มิลลิแอมเป็นแบบหัวแบนนะครับ flat top แต่จริงๆก็ใส่แบตหัวนูนได้นะครับ เราลองเช็คดูก็คือใส่แบตเข้าไปแล้วลองกดถ้ามันจมต่ำกว่าตัวขอบก็ถือว่าโอเคนะครับเราลองหมุน อุ้ยนะครับสปริงค่อนข้างที่จะมี resistance นะครับ หรือว่าความต้านทานของ ค่าดีดตัวค่าคืนตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ ก็ทำให้ดีดออกมาตะกี้นะครับ เราลองหมุนท้ายดูบ้างนะครับ นะครับท้ายก็มีสปริงโหลดเหมือนกัน แล้วก็ ฝาท้ายมีการติดตั้ง O-ring มาแล้วด้วยนะครับ1เส้นเกลียวเป็นเกลียว square ไม่มีการ เปลือยเนื้ออลูมิเนียมนะครับ เป็นการทำ anodize นะครับ ลองเช็คดูก็คือแบตเตอรี่รุ่นอะไรก็ตามที่เป็นไซส์ 21700 20700 นะครับ ก็จะต้องลองดูก็คือใส่เข้าไปแล้วลอง วางธรรมดาดู จะเห็นว่าถ้าขอบมันเสมอกับตัว แบตเตอรี่นะครับ แบบนี้ก็ถือว่าผ่านแล้ว ยิ่งกดลงไปยิ่งจมอย่างเงี้ยถือว่าผ่านเลย แต่ถ้าเกิดใส่เข้าไปแล้วมันยาว อย่างแบตเตอรี่ 217 ที่ยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมลองดู อย่างเงี้ยนะครับ มันใส่ไม่ลงเพราะเปลือกมันหนา มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ รุ่นที่เปลือกไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมลองรุ่นอื่นๆดูบ้างนะครับ ลองโอไลท์ดู ไม่ลงนะครับ ท่อมันคับนะครับ เพราะท่อมันแคบPhoenix ลงนะครับ Fenix ถ้ายาวอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะมีปัญหาคือปิดไม่สุด เพราะฝามันอาจจะ contact มันไม่แตะขอบแล้วทำให้ใช้งานไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น ไฟฉายตัวนี้ก็จะจำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ที่มีความยาวไม่เยอะนะครับ ก็คือเป็น 21700 หรือ 20700 ที่ไม่ยาวมากนักนะครับ แล้วก็เปลือกไม่หนามากด้วย อย่างตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบความยาวกันก็คือเห็นได้ชัดเลยว่า Fenix ยาวกว่าเยอะนะครับ ประมาณ 4 มิลลิเมตรเลยนะครับ แต่ว่าความอ้วนก็พอๆกัน ส่วนถ้าความอ้วนมากๆเปลือกหนาๆเนี่ยคือยัดไม่ลงเลยนะครับ ติดเลยตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ก็หลีกเลี่ยงการใช้งานไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครจะใช้ 21700 นะครับ ก็ดูรุ่นที่เปลือกไม่หนานะครับ แล้วก็ก้อนไม่ยาวเกินนะ หัวแบนหัวนูนก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องก้อนไม่ยาวแล้วก็เปลือกไม่หนาเกินไป ส่วนแบตเตอรี่ 18650เนี่ยใช้ได้แน่ๆนะครับ ใช้แบตกับ magazine ที่เขาให้มานะครับ ที่เป็นแหวนยางรองไม่ให้แบตมันสั่นนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ คราวนี้เราลองใช้งานดูนะ ผมไม่แน่ใจว่าความสว่าง runtime เท่าไหร่ยังไง แล้วก็โหมดมีโหมดอะไรบ้างนะครับ แต่ นี่เป็นการแนะนำการใช้งานทั่วๆไปนะครับ เปิดปิดไฟฉายนะครับ หรือว่า UI ก็คือก็ต้องกดสวิตช์ให้สุดนะครับ แล้วปล่อยนิ้วนะครับ ถ้าไม่ปล่อยไฟไม่ติดนะครับ เพราะรุ่นนี้เป็น reverse click หรือว่าคลิกแบบถอยหลังนะครับ ติดขึ้นมาก็จะเป็นแสงระดับ low ที่อยู่ที่ประมาณ จากการคาดคะเนอยู่ประมาณ 6 5 60 ลูเมนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เป็นระดับ low ที่ โอเคอยู่นะครับ tap สวิตช์เพื่อเปลี่ยนระดับความสว่างนะครับ นะครับแสงก็จะแรงขึ้นอีกนะครับ น่าจะประมาณ 40% ของความสว่างทั้งหมดที่มีนะครับ แล้วก็ tap อีกก็จะเป็นสูงสุดนะครับ ไฟมี mem นะครับ ถ้าเราปิดไปที่โหมดไหนๆก็ตามนะครับ แล้วเราเปิดเอาใหม่นะครับ ก็จะจดจำอยู่โหมดล่าสุดที่เราใช้นะครับ โหมดอยู่โหมด low แล้วก็มีฟังก์ชัน feature คือเป็น strobe ก็คือเมื่อเปิดไฟแล้วอยู่ที่ระดับความสว่างอะไรก็ได้นะครับ กด double tap นะครับที่สวิตช์ท้ายนะครับ เร็วๆนะครับ ก็จะเข้า strobe ทันทีนะครับ ยกเลิก strobe ด้วยการกดปิดไฟนะครับ หรือว่ากด tap อีกครั้งหนึ่งเพื่อกลับไปโหมดแสงธรรมดาล่าสุดที่ใช้งานนะครับ อีกครั้งปิดเพื่อจดจำโหมดล่าสุดที่ใช้งานนะครับ ก็มีแค่นี้ แสงก็จะเป็นลักษณะคือ hotspot โตๆหน่อย spill หนาๆนะครับ เพราะว่า LED มันก็จะเป็น LED ที่มีตัว dome lens ขึ้นมา แล้ว reflector ก็เป็น orange peel ด้วยนะครับ ก็เป็นแสงที่ใช้ตรวจการดีนะ ใช้งานทั่วไปก็ดี แล้วก็ดีไซน์ก็ถือว่าดูเท่ดีนะครับ ราคาประมาณ 600 บาท ถือว่าคุ้มค่าแล้ว วัสดุงานผลิตก็ดีด้วย แล้วก็แสงก็ดีด้วยนะครับ ใช้แบตเตอรี่ได้ถึง 3 ขนาดเลย 18650 ใช้ได้นะครับ 20700 หัวแบนก้อนไม่ยาวได้ 21700 หัวแบนก้อนไม่ยาวได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น 217 เนี่ยต้อง ไม่เปลือกไม่หนามากนะ แล้วก้อนไม่ยาวมากนะครับ 20 เนี่ยใช้ได้แน่นอนเพราะเปลือกไม่หนาอยู่แล้วนะครับ เปลือกแบตเตอรี่นะครับ ก็นี่ก็เป็น March นะครับ เดี๋ยวผมลองดูอีกอันนึงจะ set group ได้ไหมนะครับ ลองดูนะ 1 2 3 4 5 6นะครับ มี blink blink อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นการเซตก็คือหลังจากเปิดไฟมากด tap 6 ครั้งนะครับ มันก็จะเป็นการเข้าโหมดแบบเนี้ยนะครับ แล้วเราต้องการจะเซตโหมดอะไรก็ลองคลิกดู เดี๋ยวผมลองดูเนาะ ไม่รู้ว่ามันมีโหมดความสว่างกี่ระดับกันบ้างนะครับ ไม่รู้มันเซตยังไงแหละแต่มันมีนะครับ วิธีกดของมันคือกด 6 คลิก เปิดมาแล้วกด 6 tap นะครับ มันก็จะเข้าโหมด blink blink อ่ะ แล้วกด confirm ไม่รู้กด 3 ทีหรือว่ายังไงแล้วนะครับ น่าจะเป็นวิธีเซตซึ่งก็ UI ก็ค่อนข้างที่จะปรับได้เยอะนะครับ แต่ว่าจริงๆ คือผมอยากจะให้จดจ่ออยู่กับ โหมดที่ไม่ซับซ้อนมากกว่านะ อันนี้รู้สึกจะเหมือนจะมีอยู่ 2 ระดับแล้วนะครับ จะมีแค่ medium นะกับมี high นะครับ medium กับ high แค่นี้นะครับ โหมด low medium high เหลือโหมด medium กับ high แล้วนะครับ ลองดูนะ อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ลองสังเกตดูนะครับ จะมี medium นะครับ กับ high นะครับ แค่นี้เลยนะครับ medium ในนี้จะดูแสงยากนิดนึงนะครับ คือใครใช้โหมดอะไรก็เลือกกลุ่มนั้นนะครับ บางคนใช้ medium กับ high นะครับ ไม่มี low ก็ได้นะครับ ก็ใช้แค่นี้นะครับ medium กับ high หรือว่าจะเริ่มที่ high วิธีก็คือเปิดไฟขึ้นมาแล้วกด 6 tap นะครับ 1 2 3 4 5 6 ไฟก็จะ blink นะครับ ดับแล้ว blink อย่างเงี้ยนะครับ เรา ต้องไปดูในตารางนะครับ แล้วกดตัดไฟมันก็จะเข้าโหมดนั้นเลยนะครับกรุ๊ปนั้นกรุ๊ปนี้อะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะเป็นกรุ๊ปต่างๆนะครับ นี่เป็น 5 5 ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 อะไรเงี้ย ผมลองตัดครั้งที่ 7 ดูนะครับ แล้วลองดูว่าตอนนี้ไฟมันเป็น ระดับอะไรนะครับ ดูเหมือนตอนนี้จะมีแสงระดับเดียวแล้วนะครับ จาก 2 ระดับตะกี้นะมีแค่ ระดับเดียวซิงเกิลแล้วนะครับ ก็คือถ้ามันเป็น blink แรกแล้วกดก็น่าจะเป็น 3 ระดับอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดูใหม่ 1 2 3 4 5 6 ดับแรก blink แรกกดตัดเลยนะครับ ตัดไฟเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับ กลับมาแล้วมี low นะครับ แล้วก็ medium แล้วก็มี high นะครับ แล้วมี high มากนะมี 4 ระดับแล้วนะครับ ใครใช้โหมดกรุ๊ปอะไรก็ลองเลือกดูนะ บางคนชอบมีต่ำๆด้วยนะครับ บางคนก็ชอบกลางกับแรง บางคนก็ชอบแรงเดียว ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ นี่เป็น March นะครับ K3 K8S นะครับ K8S นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.